สบายดีทุกคน มื้อนี้ตีน่าสิออกมาขอขอบใจบ่าวเอเนาะ ขอบใจบ่าวเอทีมงานบ้านนา ขอบใจทุกๆคนเลย แล้วก็ที่สำคัญคือต้องขอขอบใจบ่าวเอหลายๆเนาะ ที่ให้โอกาสตีน่าแล้วก็ที่ได้สร้างโอกาสเนาะ ที่ได้สร้างโอกาสให้ตีน่ามีมื้อนี้ ให้ตีน่าประสบผลสำเร็จเนาะ ก็ตีน่าก็ดีใจแฮงเนาะดีเนาะดีใจแฮงคือสองเดือนเนาะสองเดือนหาสามเดือนคือตีน่าได้ผ่านกฎเนาะ ผ่านกฎของ YouTube เนาะกำลังสิมีโฆษณาเข้ามา ต้องขอต้องขอขอบใจบ่าวเอหลายๆ ถ้าบ่มีลาวตีน่าก็คือสิบ่มีมื้อนี้เนาะ ถ้ามื้อนั้น <laughs> ตีน่าบ่ไปคอมเมนต์โพสต์ของลาว คอมเมนต์โพสต์อันที่เมนไปว่า F C อันเอื้อยลินดาเนาะ ทุกคนก็คือสิฮู้เนาะเอื้อยลินดาเนาะ และเราและอ้ายเอก็เลยได้ทักมาว่า แบบให้ตีน่าสนใจถ่ายคลิปบ่ถ่ายเฮ็ดคลิปนำบ่ตอนที่แรกตีน่าก็อื้อย้านเนาะแบบ คือแบบย้านเขามาตั๋วหั้นน่ะเนาะอืมทุกคนต้องเคยเป็นแม่นบ่แบบย้านเขามาตั๋วแล้วก็เลยอื้อลองอัดไปคือคลิปแรกคือไปกินต้มมี่อยู่เรือนหมู่เนาะ ถ้าไผติดตามก็คือสิฮู้เนาะไปกินต้มมี่อยู่เรือนหมู่ ลองอัดซื่อๆแล้วบอกว่าอัดห้าอะห้านาที แต่ตีน่าฟาดไปอัดห้าวิเนาะ <laughs> เราก็คือแบบสิตัดต่อยากเนาะ แล้วก็ลองลงเบิ่งสินะ นั่นคือคลิปแรกเนาะก็ลองอื้อคือว่ามีคนเบิ่งหลาย มีคนแบบมักเบิ่งมีคนยองเนาะก็เลยอืมก็เลยลองอัดหลายๆคลิปเนาะอัดไปอัดไปเด้เราก็ได้เปิดช่องเนาะได้เปิดช่องให้ตีน่าเนาะแต่ก็ตอนนี้ก็ได้ผ่านแล้ว คือเราเป็นคนที่ช่วยเหลือตีน่าเนาะเฮ็ดให้ตีน่าได้มีมื้อนี้เนาะต้องขอขอบใจหลายๆเลยซาบซึ้ง <laughs> ตอนนี้น้ำตาสิไหลเลยตอนนี้ ดีใจแฮง คือตอนที่แรกอะคิดว่าอืมอัดลิ้นๆในแบบอัดบ่ได้คิดว่าสิมีมีช่องเป็นของตัวเองแล้วก็บ่ได้หวังว่าแบบสิมีคนติดตามหลายปานนี้เนาะตอนที่แรกแล้วแม่นมีคนติดตามฮอด สองพัน เนาะ สองพัน โอ้ยดีใจแฮง <laughs> แบบก็ต้องดีใจแล้วเนาะเพราะว่าบ่เคยมีคนเนาะแบบอันเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดแบบอันเฮ็ดแบบหาเริ่มเริ่มต้นเฮ็ดเนาะแล้วมีคนติดตามส่ำนั้นก็ดีใจ โอ้มื้อหนึ่งคือว่ามันไหลแบบคือว่ามีคนแบบเบิ่งหลายหั้นนะแล้วก็มีคนติดตามขึ้นมาหลายก็แฮ่งมีกำลังใจเนาะโอ้ต้องขอขอบใจ <laughs> ตอนนี้คือแบบเว้าหยังบ่ออกเนาะความรู้สึกก็คือดีใจแฮงแล้วก็อยากขอบใจทุกคนนี่แหละ อยากมาขอบใจทุกคน อยากมาขอบใจ F C ทุกคนเลยที่ติดตามมาตลอดเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็ดีใจ <laughs> กะสิพยายามเฮ็ดคลิปลงเรื่อยๆเนาะเฮ็ดคลิปลงให้ทุกคนเบิ่งเรื่อยๆ คือช่วงนี้ก็ช่วงเรียนเนาะแล้วก็ประมาณวันจันทร์นี้เนาะเขาสิเปลี่ยนระเบียบใหม่เนาะบ่ให้บ่ให้นักเรียน นักเรียนแต่ละชั้นห้ามเอาโทรศัพท์มาโรงเรียนคันเห็นก็สิเก็บเงินเนาะแบบให้ยึดยึดโทรศัพท์แล้วก็ให้พ่อให้ผู้ปกครองไปไถ่เอา ก็เลยแบบบ่ได้ถ่ายคลิปตอนไปโรงเรียนเนาะที่เห็นถ่ายรูปลงเฟซก็คือแบบลักเอาไปแล้วก็ลักถ่ายเนาะวันจันทร์นี้คือสิเคร่งครัดแหละเพราะอาทิตย์นี้คืออาทิตย์เริ่มเนาะคิดทิตย์เริ่มเข้าเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะมื้อนี้เพิ่นก็ได้ออกแรงงานรวมก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะก็สิออกมาเว้าส่ำนี้เนาะออกมาขอบใจทีมงานบ้านนาออกมาขอบใจ F C ทุกคน แล้วก็ที่สำคัญคือต้องขอบใจบ่าวเอ แล้วก็ขอบใจทุกคนที่สนับสนุนเนาะสนับสนุนแล้วก็ผลักดันเนาะดีใจบ่คิดว่าสิมีมื้อนี้ <laughs> คือตอนเริ่มเฮ็ดแล้วแม่นแบบบ่ได้ตั้งใจแบบบ่ได้ตั้งใจว่าสิเฮ็ดเลยได้แบบลองว่าอื้อเฮ้ยอันมื้อนี้อันแบบพอดีหมู่มาเนาะเฮ้ยมื้อนี้อันไปกินอันไปกินหมี่บ่เอาซื้อหมี่ไปต้มกินบ่แบบไปลิ้นเนาะซื้อหมี่ไปต้มกินก็เลยโอ้ยลองถ่ายเบิ่งพอดีว่ามีคนบอกถ่ายคลิปให้ก็เลยลองถ่ายอืมคลิปแรกนะแบบอายๆเด้แบบ <laughs> บ่ทันรู้หยังตอนนั้น <laughs> บ่ทันรู้เกี่ยวกับหยังก็เบิดส่ำนี้แล้วเนาะก็บ่มีหยังสิเว้าหลาย <laughs> ก็สิออกมาเว้าส่ำนี้แหละบ่ต้องแปลกใจหน้าสด มีแต่หน้าสด ดีใจแฮงคือ <laughs> ดีใจแฮง <laughs> บ๊ายบายขอ